สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลองเล่นกับคุณจะมานำเสนอเกมที่ชื่อว่า Dungeon Drafter นะฮะ ก็เป็นเกมใช้การ์ดนะแล้วก็เวทมนต์ในการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับ แล้วก็เล่นตามด่านตะลุยเหมือนตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆนะครับแบบนั้นฮะ ตัวเกมเป็นตัว demo นะฮะ จะใส่ลิงก์ของเกมไว้ที่ใน description ข้างล่างนะครับ ถ้าสนใจก็ไปกดตัว demo ลองเล่นกันฟรีๆกันได้นะครับ จะลองเล่นเดี๋ยวคุณก็จะมีเกมน่าสนใจมาลองเล่นให้ดูเป็นระยะๆนะฮะ ก็มาเริ่มกันนี้กันเลยดีกว่า Dungeon Drafters นะฮะ อันนี้คือตัวละครหลักของเรา เชิญอะไรกันมาดูนะฮะ มีแผนที่อยู่บนขวามือ ก็มันเป็นเดินตะลุย dungeon บนไปทำทางแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีการ์ดอยู่ทางซ้ายมือ มีการ์ดมีเลือด move point อะไรแบบนี้แหละ แล้วจะมีการ์ดต่างๆ แล้วก็มีการ์ดต่างๆนี้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละการ์ดว่าทำอะไรบ้างจากตัว monster เลยกันนะฮะถ้าเราชี้เมาส์ไปที่ monster เราจะดูด้วยว่าเขาจะเดินไปทางไหนนะฮะ อันนี้มันระเบิดตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ตัวนี้ก็เดินเข้ามาหาเราน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ การ์ดแรก Shine Spark เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียว ทะลุสิ่งกีดขวางไปเลย ถ้าเคลื่อนที่ผ่านไปได้จะได้โจมตี2 damage นะฮะ การ์ดเคลื่อนที่ damage 2นะฮะ AP น่าจะเป็นใช้การ์ด1ครั้งน่าจะใช้1 AP ไล่เวทแล้วก็ปิ้วมันระเบิดมันตายแล้วมันระเบิดด้วยนะ ตัวนี้ก็จะคือมันจะขยับเข้ามาหาเราเรื่อยๆ เราสามารถเดินได้แล้วก็จะเสีย1 AP นะฮะ มีอันนี้ fireball ไม่มีเคลื่อนที่1 direction ผ่าน unit damage 1 อัญเชิญ orb ถ้าศัตรูเข้ามาโจมตีมันก็จะเสีย damage ไป1นะฮะ Thunder Smite โจมตีไปหาศัตรูได้2 damage ถ้าศัตรูตายแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ใหม่ได้นะฮะ วงตรงกลางน่าจะเป็นวงที่โดน1 damage ตอนเข้ามาโจมตีแล้วมั้งนะ แบบนี้แล้วมันเป็น slime นะดึงเข้าไปเลยนะ damage 2เหมือนศัตรูจะมี turn อยู่2อะไรงี้ แล้วก็ fireball เข้าไปพุ่งชนอ๋อถ้ามันตายแล้วจะกลายเป็น2ตัวนะฮะ Thunder Smite ตายไปเลยแล้วก็แบบเดินแบบรัวๆหมดแล้วหรือว่าไม่ได้โอเค เหมือนจบ turn เราจะได้การ์ดเพิ่มมาแค่1การ์ดเนี่ยแผ่นดินแยกทำ damage 2กับศัตรูรอบตัว อันนี้จะเดิน2โอเค ถ้าผ่านตรงนี้จะ damage เอ้า ผ่านไปผ่านมาอ๋อเป็นชิ่งไปชิ่งมาแบบนี้นะฮะสองรอบ การเล่นคร่าวๆก็เป็นอย่างนี้เองนะครับ ยิ่งเราเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆมันก็น่าจะมีแบบว่าศัตรูก็น่าจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะประมาณนั้น หรือที่มันเป็นเกมการ์ดแสดงว่าเราสามารถเก็บเงินไปซื้อการ์ดอะไรได้หรือเปล่านะ ก็มีความเป็นไปได้นะ Teleport นี่ damage 2แล้วก็ Teleport ไป Relocate ก็คือเราสามารถเลือกที่ตัวเรา แล้วก็เลือกตำแหน่งโอเค อันนี้ Echo เลือกการ์ดแล้วก็ Copy การ์ดออกมา งั้นขอ Copy เป็น Thunder Smite แล้วกันนะ แต่ภาพเกมมันก็สวยใช้ได้นะผมว่า ดึง เดี๋ยวนี้ก็ใช้ได้แค่ ตัวนี้สิเนี่ย จ้า โอ้เดินช้าโอ้โหมันเคลื่อนที่ช้ามากเลยทน เดินเก็บของไปเรื่อยๆ Hold target to a select direction น่าจะเหมือนแบบว่าเลือกไอ้กล่องพวกนี้มั้งแล้วก็ bring มันออกไปปามันไปนะฮะ ดึบดึบ ทิ้งศัตรูได้ปะ อยากรู้อ่ะ ซ้าย ขวา ถ้าเราทำอันนี้ล่ะ แล้วเขาจะแตกตัวเป็นสลามเล็กน้อย2ตัว ถ้าเราแทนที่เขาจะออกมาแค่ตัวเดียวนะ จ้า หมดแล้ว ตีได้ป่ะ อ๋อตีธรรมดาก็ได้นะ ไปต่อ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัว demo นี้มีกี่ด่าน อันนี้ mini boss ป่ะหรือว่าก็แค่ monster ตัวแปลกๆตัวหนึ่ง ถ้าเขาคืออัญเชิญตัวระเบิดมาฮะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้มันไม่น่าทำอะไรได้ 1 2โอเค ถ้าสมัยนี้ ไม่น่าจะดี เรา Earthquake แล้วกันนะฮะ ตัวนี้น่าจะตายแล้วก็จะระเบิดตรงนี้ หวังว่ามันจะไม่ทำลายกล่องสมบัติเรา ไม่น่าเป็นไรผมว่านะ มันจะ teleport หนีว่ะทุกคน ไม่ได้การ งั้น ทำ damage เล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะ นี่เคลื่อนที่ลงมาข้างล่าง แล้วก็สมัยไป แต่ว่าตัวนี้มันมีเยอะเหลือเกินเดี๋ยวลองใช้ดูนะ อ๋อผลักไปด้านเดียวนะฮะ damage 2ถ้าชนกันโอเค ตัวนี้เดินอีก2อ่ะ Divine Smite เขาเรียกว่า Thunder Smite นี่หว่า โอเค หมดแล้ว อันนี้ที่พักเหรอ ลองดูว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เราต้องเลือกป่ะลองเอาขวาก่อนนะ ได้การ์ดใหม่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ลืมไปดูเลยว่าตอนแรกเรามีกี่ใบ ตอนนี้เรามี55ใบนะฮะ ตี กล่องนี้ไม่น่ามีของ โอเค ก้อนหิน ก้อนหินสายฟ้า อาจจะเป็นพุ่งไปทำ damage สายฟ้าตรงนี้หรือว่า เป็นกับดักสายฟ้านี้ไป ถ้าอย่างนั้น เรียกระเบิดแล้วก็ถอยหลัง ถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะโดนล้อมก็เป็นได้ ผลักไปสุดทางเลยฮะ เหมือนเป็นตัวชาแมนหรืออะไรสักอย่าง จะมาดูกัน ตัวระเบิดพุ่งเข้ามาระเบิดตรงนี้ ถ้าเรา Divine Smite ก็จะโดน damage เปล่าอ่ะ แบบว่าถ้า Smite ตัวนี้ ลองดูนะ ไม่โดน damage โอเคฮะแล้วก็ damage ตรงนี้ต่อ มันจะสลับตำแหน่งกับตัวนั้น มันน่าจะสลับก่อน เราผลักเขาก็ได้ หรือจะ smite ไปก็ไม่น่าจะดีนะโอเค ปริ้ง ลืมดูเลยว่าตัวนี้มันจะทำอะไรอ่ะ มันจะเพิ่มเลือดตัวเองโอเค ไอ้ยา สุดทาง ถ้าผม แบบนี้จะโดน damage ที่ พื้นไหมนะ ทำแบบนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็โดนระเบิดเองสิเนี่ย ลองดูนะว่าเราจะโดน damage ว่าเราจะโดน damage ที่พื้นเปล่านะลองดูนะ ไม่โดน โดน โดน damage ลดโดน แบบนี้ อันนี้มันจะไปไหนต่อ ถ้าขวางเขาเราจะไม่โดน damage อย่างนั้นเหรอ ไหนดูเซ โดนเว้ย ก๊อปท่าได้ dash ได้โดน dash โดน damage Earthquake อันนี้คืออะไร จนภัยก่อนนะแล้วก็ ต้องลองตัว demo ต้องลองให้คุ้ม puzzle เหรอ ยังไงวะ หมายถึงต้องเดินเหยียบ3ที่นี้แหละ Harmful Breath เพิ่มเลือด3แล้วก็ทำ damage 1ต่อประตูที่อยู่ข้างๆนะฮะ แล้วก็แบบนี้ไปละกัน ตาแรกไม้ เป็น หินพุ่งมาจากพื้น หินงอกเลยนะเป็นหินงอกถ้ามีศัตรูอยู่จะได้โดน1 damage แล้วก็ผลักไปแล้วก็ติด stun ด้วยโอเค เดี๋ยวเราครอบท่าไฟแล้วกันนะ fireball แบบนี้ ถ้าเราขยับมานี่แล้วก็ fireball เข้าไปได้อยู่ ทางซ้ายมีกล่องสมบัติ เหมือนมันต้องเหยียบ3ที่พร้อมกัน น่าสนใจ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะใช้ตัวนี้ได้หรือเปล่า ต้องเหยียบ3ที่พร้อมกันจริงด้วยไง เราโกงได้ป่ะเราเอาการ์ดออกมารัวๆได้ป่ะ เหยียบปะเนี่ย ได้ผลปะเนี่ย อ๋อได้จริงด้วยนะฮะ ได้จริงโอเค แต่ว่าการ์ดเราก็จะเหลือแค่2ใบ อีกค่ะ มีสมบัติอยู่2ที่ ก็เป็นแค่เงินสินะ ย้อนกลับ กดคลิกไม่ได้ไหมไม่ได้โอเค เงา3ตัวแล้วก็มีไปด่านถัดไปโอเค ตรงนี้จะปาระเบิดนะ กดไปกลับมา อัญเชิญระเบิดมาแล้วก็ Thunder Smite นี่ สมัยนี่ไม่ถึงโอเค แต่ถ้าเราดำ damage ตัวนี้ก่อน พุ่งเข้าไปนะฮะแล้วก็ อันนี้จะเพิ่มเลือด งั้นเก็บเขาก่อนแล้วกันนะ Shining Spark เลท51เพิ่มเลือดไปฮะ1 2 1 2โอเค คิวไก่เริ่มเต็มอยู่แล้ว ก็ไม่น่าส่งผลอะไร มาสลับตำแหน่งกันชัดอย่างนั้น โอเค ขึ้นไป ฟังไว้นี่โอเค ฟังหรือฟิงวะฟริงวะฟริง แล้วก็ฟริงเข้าไปนะแล้วก็เดินไปเสีย turn ฟรีๆ เพลงก็ฟังเพลินๆ ถ้าเราทำนี่ damage นี่ตัวนี้ก็จะเหลืออีก เลือดอีก2ใช่ไหม แบบนี้ ทำ damage ตัวนี้แล้วก็ทำ damage ตัวนี้ต่อ ได้ไปดีโอเค เพื่อน เลือดก็ไม่ต้องห่วงมากก็ได้มั้งผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีเพิ่มเลือดมาเรื่อยๆ เพราะงั้นเราก็ พุ่งไปเลยกันนะ ฮัลโหล ถ้าที่ต่อไปมันไม่มีมันก็ตายเลยนะ น่าสนใจทีเดียว ว่าเดินเล่นมาก่อนละมัน เอาการ์ดเดินเล่นเอาการ์ดไม่มีอะไรหรอก โอเค ด่านต่อไปเป็นลิฟต์มั้ง ใช่ไหม ลงไปชั้นล่าง ถ้าใครสนใจก็ไปลองโหลด demo เล่นกันดูก็ได้นะก็ลองเล่นคุณก็จะเล่นเกมไปเรื่อยๆนะครับก็ลองกด subscribe เพื่อจะได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับ Dungeon Drafter กับคุณก็จบไปแค่นี้นะฮะ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่